ก่อนจะไปรับชมคลิปและชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ วันนี้ขอเสนอ SmokeBux ร้านที่คุณสามารถลุ้นรับ Robux รางวัลใหญ่ได้ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux จากกล่องสุ่มในราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น และนอกจากนี้เขายังมีกล่องสุ่มไก่ตัน กล่องสุ่ม Toy Code ที่การันตีรางวัลอีกด้วย นอกจากนี้นะร้านเขายังมีบริการกดผลกดเกมพาสใน rate ที่ดีสุดๆไปเลย ใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ SmokeBux หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย
คุณเคยพบเจอปัญหาเหล่านี้ไหม อยากได้ไอเทมในเกม อยากมีเพชรเยอะๆ แต่ตังค์นั้นไม่พอ จะเติม Robux ในแอป ก็แพงแสนแพงเลยอะเลยจะมาแนะนำ Ion Shop ร้านที่มีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการอื่นๆ อาทิเช่น รับกด gem กด game pass กดผลใน map ต่างๆ สำหรับใครที่สนใจบริการจากทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านเพจ Facebook Ion Shop ได้เลย และเขาเนี่ยยังมีเว็บไซต์ Ion Shop อีกด้วย ยังไงก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่ก็จะมา อืมเอาเร็วเลยนะครับ มาทำคลิปแล้วกันเออก็เดี๋ยวอ่าในไลฟ์หน้าหรือว่า live stream หน้านะครับ ก็จะมีแจกของฟรีนะครับ ใครน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีใน All Star นะครับ หรือว่าอยากได้พวก Star Pass ครับ พี่จะ อ่าแจกไข่ด้วยเดี๋ยวจะมีการแจกไข่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแจกแคปซูลอ่าของเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ชมอีเวนต์ด้วย แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีแจกพวกใครที่อยากได้ตัวละครพวกอ่าโซโลหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีฮอกแล้วกันเอ่อใครได้มีฮอกฟรีโดยที่ไม่อยากต้องสุ่มนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่จะแจกด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี ตัวละครอ่าอย่างเช่น Star Pass อ่าเดี๋ยวพี่จะถ้ามันเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มนะครับ เก็บไว้เพราะพี่มีเพชรเหลือเยอะอยู่นะนี่คุณผู้ชมเพชรพี่เหลือเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวจะสุ่ม Star Pass นะครับ จะแจกใน live stream หน้านะครับ ที่จะ stream นี้นะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูใน live stream ได้เลยนะครับ แล้วก็ <clears throat> ใครที่อยากได้ของฟรีแล้วกันนะจะมีจะมีแจกแน่นอน แล้วก็ตัวอื่นอีกนะครับ อีกหลายตัวเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะนำมาแจกนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็ง่ายๆเลยใครที่อยากได้ตัวละครฟรีใน All Star นะ เดี๋ยวจะมีแจกแคปซูลอันนี้ด้วยนี่ อ่า แล้วก็ให้น้องๆนะครับ เอาไปสุ่มกันเล่นๆแล้วกันนะ หรือว่าจะเอาไปแลกอะไรก็ได้นะครับ ผู้ชมนี่เลย ก็มีอันนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวแจกแล้วก็จะมีแจกอันนี้ด้วยนะครับ ผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะแจกด้วย แล้วก็แจก Robux ด้วยแล้วกัน ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับคลิปด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่นะ เดี๋ยวพี่จะกลับมาทำคลิปนะครับ เยอะเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ live stream ด้วย โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็อ่านเพียงนี้ครับ เจอกันเลยบ๊ายบายครับ